เอา
เจ้า
มันใหม่ดอกไม้แล้วนะเอาขึ้นไป
หมอลำเรื่องอย่างนี้
เออ ขอลำเลียงพลังหลาก นอนแสบนอนนัวนอนยิ้มคักเนาะโอ้ย นี่หน้าเวทีล่ะถามหัวหน้าของเจ้าสิออกงามใด ข่อยก็ว่าเต้ยลาพุลาแล้วจังสิออกก็สั่น มันก็นอนไม่เก่า
เจ้าถ่าจนเปีย
เออถ่าจนเปีย
นอนหลับปุยมุ้ย
เออ แบบปุยมุ้ย
น่ารักเกินปุยมุ้ยอุ้ย
รับดีเป็นตนะ
คนอะไร
จะลองคืออะไรมันจะคือลิขสิทธิ์
อย่ากวนเด้อล่ะเออคือกวนแห้งแท้
ลูกเดี๋ยวนี้ลูกน้องว่าต่อแถวถ้าเบิกเงินไว้แล้วนี่ทุกคนทุกคนนี่ นอนคักนอนเนี่ย
บอกว่าเบิร์เงินรับตัวเลย
ขันมานอน ขันมาล่ำวงเจ้าของมิตรนอนกับนอน
แม่น
เออ
ไปวงอื่น
บัดไปงานเอบีน่ะนะบ่หลับบ่นอน
นอนหลับก็ดี
ห่าวดงดงอยู่ มึงไงมึงไงมึงไงเอา เอา
ล่าสุดหันหลังให้บอกจะเป็นไหน
มึงเจ้าเคยเห็นเด็กน้อยงอแงบ่แบบว่าพ่อแม่ปลุกอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนแล้วบ่ลุกบ่อยากจัง บ่อยากลุกบ่อยากย่อ นี่ล่ะมาเบิ่งเอา หัวหน้าบ่ค่อยนี่ล่ะนี่ ลูกก็มาก็นอนต่อ คันได้ซุบหัวเขาเฮ็ดหูหนูแล้วบ่เอาหยัง หลับไปเลยนี่เฮ็ดหูหนู เออเครื่องดูดวิญญาณ เตยลาแล้วเมื่อใด เมื่อใดเออกะเฮ็ดหูหนูตัวเลิศนี่ คือหยัง
บอกให้มันดีว่า
บุญกี กันตั้ง กันตั้งขึ้นคือกองกีเดียว โอ้ย เอพี่ก็ว่ากันไป ก็นอนนะพี่น้อง
ยินดีกับพี่แจ็คกี้ด้วยนะครับยินดีกับพี่แจ็คกี้ด้วยนะครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน
ค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ
เช้าแล้วนะครับปกติตี 5มันสิแจ้งแบบนี้นี่
พวกนี้ขนาดเคสโทรศัพท์เพิ่นก็ Chanel พุ่นเด้
โอ้ยชาแนลหลอกดอกเว้ย
ซื้อ รถไม่ป้ายแดงซื้อเงินสดได้แม่นบ่ครับ
โอ
เงินสดแล้วเนาะ
้ ยซื้อเงินสด4 ล้าน
โอ้
<laughs>
สั่ง
คือสิแพงแท้
แพงกว่า BM
ไปสิมีเงินไปซื้อเงินสดเนาะ
เออ เออยินดีกับพี่แจ็คกี้ด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
บ้านไปเบิ้งผมจะเห็นนั่นคลิปแรกกันตอนที่มารับเชิญไหมขี่มอไซค์มาไหม
มา เฮ้ยมาตั้งแต่ผมเนี่ยนั่นตั้งแต่ที่นี่หมอลำใจเกินร้อยผมเนี่ยนั่นน่ะ
สุดยอดอีหลี เออเบิ้งแล้วน้ำตาสิไหล
เออ
จนบัดมาเห็นนั่นออกรถไม่นั่นไหม
บ่ได้เอาลงบทซื่อๆว่ามันเป็นตะลิตนวัดกับฝนตกห้ำฉันเอ้ย
เออแมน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 
เออ
วันนั้นฝนตก
พี่น้องเบิ่งอันนี้
ตอนนั้น
สู่คักติ
เออ
เพิ่นขี่มอไซค์เพิ่นถ่ายคลิปมา
สมกับ สมกับความสำเร็จ
พอวันนี้ ออกรถไม่ป้ายแดงเลยคันบักใหญ่
แจ้งเลยพี่น้องเอ้ย แจ้งแล้วแต่ว่าพระอาทิตย์บ่ขึ้นไหม
โอ้ยมันเพิ่มฝนเนาะ
โอ้ย
เออมันครึ้มฝนเนาะบ่กูเทื่อมันแจ้งมันขึ้นเลยเด้นี่
แม่น
เวลานี่นะครับ
บอสไม่ขึ้นบอสเพิ่นนอนครับผมหัวหน้า
บอสสิมาขึ้นหยังเพิ่นนอน
นอนเพิ่น นอนพี่น้อง
คันบกจักบอกนอนดี
ไปทีวีเนี่ย
เชิญลงมาแล้วไอ้เจ้ามันจะบอกโอ้ย ใช่ บักไรอ่ะ พี่น้องเห็นบ่นอนต่อได้หน่อย ให้เราพักผ่อนเต็มที่นะคะเพราะว่า วันนี้ บอสมีงานที่โคราชนะคะ AB นะคะที่โคราชพี่น้องโคราชให้กำลังใจบอสเด้อ แซ่บมาก